สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ D.I.Y by Hobbyland Naradacrafts นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำกระเป๋าใบนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่ากระเป๋าวินเทจนะคะ ตรงฝากระเป๋าเราจะเป็นฝาหนังค่ะ แล้วก็ผ้านะคะ เราจะเน้นการอยู่ทรงนะคะสำหรับใบนี้มันจะตั้งอยู่ทรงแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้สองแบบนะคะ ได้ทั้งหิ้วนะคะ แล้วก็ใส่สายสะพายยาวได้นะคะ ตัวนี้แค่ติดตัวดีเข้าไปด้านข้างนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นฝาผ้าสามารถทำได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเป็นหนังเดี๋ยวเราจะมีแพทเทิร์นไปให้ในชุดอยู่แล้วนะคะ และตัวนี้ก็วัสดุอุปกรณ์มีไม่เยอะมากค่ะ ไม่ซับซ้อนทำง่ายมือใหม่ก็ทำได้นะคะ ที่สำคัญเข้ามาชมคลิปแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมกัน แล้วก็ถ้าอยากได้วัสดุอุปกรณ์ตัวไหนสามารถทักไปได้ที่ Facebook Naradacrafts แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี Naradacrafts ได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไม่รอช้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ของเราในเซตนี้นะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ตัวนี้เป็นสายสะพายยาวค่ะ ปลายจะมีหนังมีตัวดีในเซตอยู่แล้วนะคะ และสำหรับตัวนี้จะเป็นฝาหนัง ตัวนี้วิธีใช้ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่สอยตามช่องที่เรามีให้ แล้วก็สำหรับชิ้นส่วนของตัวกระเป๋าก็จะมีไม่มากอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีชิ้นตัวค่ะ ชิ้นตัวจะประกอบไปด้วยผ้าชิ้นนอก ตัวนี้เราต่อผ้าไม่ให้หัวผ้ามันกลับนะคะ ต่อผ้าเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งผืนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นใยสปริงทรงตั้งนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นผ้าอยู่ทรงค่ะ ผ้าซับเราค่อนข้างที่จะหนานิดนึง เพราะว่าต้องการความอยู่ทรงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากมากกับการเย็บจักรนะคะ แล้วก็ผ้าตัวนี้สามารถควิ้วมือได้นะคะ ไม่ลำบากนะคะ ก็ควิ้วกับใยแบบนี้ค่ะ จากนั้นจะมีอีกสองชิ้น ตัวนี้จะเป็นชิ้นข้างนะคะ ซ้ายขวา ก็จะประกอบไปด้วยผ้าชิ้นนอก ใยสปริงทรงตั้ง แล้วก็ผ้าซับในค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องด้านในนะคะ สีมันจะเหมือนผ้าซับเลย แล้วก็จะมีช่องด้านนอกค่ะ ประกอบไปด้วยกับผ้าซับ ค่ะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำชิ้นตัวกันก่อนเลยค่ะ ค่ะสำหรับชิ้นตัวนะคะ เราจะเริ่มจากผ้าชิ้นนอกนะคะ แล้วก็ใยสปริงค่ะ ตัวนี้ผ้าชิ้นนอกเราจะวาด pattern ไปแล้วนะคะ เส้นสีฟ้าตัวนี้นะคะ วาด pattern ไว้ก่อนหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะควิวนะคะ จะควิวตามลายผ้าหรือว่าลายเฉียงหรือว่าจะเป็นเส้นตรงก็ได้ ตัวนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปควิวกันก่อน ค่ะและนี่นะคะ เราก็ได้ควิวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เราจะควิวเป็นลายคลื่นแบบนี้ง่ายๆนะคะ ใช้จักรควิวนะคะ ใครชอบมือก็ใช้มือควิวก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดช่องใส่ของด้านหลังกระเป๋ากันค่ะ ตัวนี้อย่าลืมมาร์กไว้นะคะว่าด้านไหนคือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ มันจะมีภาพตัวนี้นะคะ ที่เราโฟกัสนะคะ มันจะอยู่ติดกับชิ้นส่วนของกึ่งกลางมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาติดฝานะคะ ฝาจะอยู่ในระดับนี้นะคะ มันจะมองเห็นภาพเรื่องราวตัวนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เห็นภาพเรื่องราว ต้องมาร์กไว้ด้วยนะคะ วิธีการวางผ้าชิ้นนี้นะคะ เราต้องเห็นกลุ่มของเรื่องราวตัวนี้นะคะ ไว้ด้านล่างของตัวกระเป๋าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำช่องกันเลยนะคะ ช่องตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยผ้าชิ้นนอกและผ้าซับในสองชิ้นแบบนี้นะคะ ก็ประกบด้านถูกชนกัน ตัวนี้เราจะตัดขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดห้า คูณ สิบสี่จุดห้า เซนค่ะ เผื่อเย็บไว้แล้วนะคะ หนึ่งเซนโดยรอบ แล้วก็จะเย็บโดยรอบ แล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ เดี๋ยวกลับผ้าด้านถูกออกมานะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะนำมาเย็บติด กับด้านหลังของตัวกระเป๋าค่ะ และนี่นะคะเป็นช่องของเรากลับถุงมาเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เรายังไม่ได้สอยปิดช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บทีเดียวเลย ตัวนี้ก็นำมาวางกับด้านหลังนะคะ ส่วนนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมคะ โซนนี้จะเป็นด้านหลังของกระเป๋า เราก็นำมาวางนะคะ จากขอบชิ้นงานลงมานะคะ สี่เซนค่ะ เราก็วางจากนั้นเราก็เย็บเป็นตัว ยู นะคะ เย็บสองรอบจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ค่ะ แล้วนี่เราก็ได้ช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในส่วนของผ้าซับค่ะ เดี๋ยวเราเก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนนะคะ ผ้าซับในก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ทำคล้ายๆกันค่ะ วิธีการติดช่องนะคะ ก็จะมีชิ้นนี้เป็นชิ้นของซับในนะคะ ตัวนี้ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพับเป็นสันทบแบบนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เซนค่ะ แล้วก็พับให้ด้านถูกชนกับด้านถูกนะคะ จากนั้นก็ เย็บตามรอยที่เราวาดไว้ ตัวนี้เราเผื่อเย็บแล้วนะคะ หนึ่งเซนโดยรอบค่ะ แล้วก็เว้นช่องกับผ้าตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับผ้าด้านถูกออกมา จากนั้นก็จะนำมาเย็บกับชิ้นนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เย็บเสร็จแล้วก็เราไม่ต้องสอยปิดช่องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเย็บลวดไปทีเดียวเลยค่ะ ก็นำมาวางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เย็บเป็นตัวยูเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ สองรอบ ค่ะนี่เราเย็บแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะตัดให้เหลือเผื่อเย็บโดยรอบหนึ่งเซนทั้งหมดนะคะ ชิ้นใหญ่ของแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยเหมือนกัน ตัดให้เหลือเผื่อเย็บด้านข้างหนึ่งเซนโดยรอบค่ะ ค่ะและนี่นะคะ เราก็จะนำสองชิ้นนะคะ ซับในกับผ้าชิ้นนอกมาประกบด้านถูกชนกันแบบนี้นะคะ ด้านที่มีช่องกระเป๋าเราก็จะให้มันชนกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เย็บตามแบบโดยรอบนะคะ แล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ ช่องกลับผ้าเราจะเว้นไว้ในส่วนของด้านหลังกระเป๋านะคะ เพราะว่าส่วนนี้เดี๋ยวมันจะมีฝาหนังมาปิดทับรายละเอียดตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วนี่เราก็ได้เย็บโดยรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสไลด์ใยออกนะคะ ใยที่เราเผื่อเย็บหนึ่งเซนโดยรอบตัวนี้นะคะ ตัดให้ชิดกับรอยตะเข็บที่เราเย็บเลยนะคะ ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวกรรไกรจะไปโดนรอยตะเข็บที่เราเย็บ เดี๋ยวเราจะได้เย็บอีกรอบนะคะ จับแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ดันผ้าไปด้านหลัง แล้วก็เล็มส่วนของใยทิ้งค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะ สไลด์ใยด้านตรงขอบออกนะคะ จากนั้นก็เทคนิคประจำของเราเลยค่ะ พับริมผ้าเข้าหาใยนะคะ แล้วก็สอย ให้รอยตะเข็บนะคะ อยู่ตรงสันของชิ้นงานพอดี ห่างๆก็ได้ค่ะ สตีทประมาณหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไปถึงจุดของที่มันเป็นช่องกลับผ้านะคะ เราก็จะตัด ตัดส่วนของผ้าซับอย่างเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะพับตรงนี้ลงมา ตรงนี้จะเป็นช่องที่ไว้กลับผ้านะคะ เราก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามันมาถึงส่วนของมุมนะคะ เราก็พับแบบนี้ แล้วก็พับทบมุมแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ พับทบแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสอยโดยรอบเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะ เราก็ได้สอยโดยรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เว้นช่องส่วนที่เราไว้กลับผ้านะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ ตัวนี้มันแข็งนะคะ มันจะกลับยากนิดหนึ่งก็ค่อยๆดึงมานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จัดตรงมุมให้สวยงาม ใช้อุปกรณ์ปลายแหลมหรือเป็นกรรไกรก็ได้นะคะ สังเกตไหมคะว่าส่วนของผ้าซับในมันจะไม่เหลื่อมออกมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเพราะว่าที่เราสอยพันริมก่อนที่จะกลับผ้าค่ะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็สอยตัวนี้สอยมือนะคะ สอยปิดช่องตรงนี้ให้เรียบร้อย เราก็จะได้ส่วนของชิ้นตัวกระเป๋าแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของชิ้นข้างนะคะ ทั้งสองข้างของเรานะคะ ตัวนี้ก็ทำคล้ายๆกับชิ้นตัวเลยค่ะ เราจะควิลผ้าชิ้นนอกกับใยให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมว่าตามแพทเทิร์นแล้วควิลในบริเวณที่เป็นแพทเทิร์นนะคะ ทั้งสองชิ้นเลย เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราควิลเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดเผื่อเย็บนะคะ หนึ่งเซนโดยรอบค่ะ ค่ะ ก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดผ้าซับนะคะ เท่ากับแพทเทิร์นและเผื่อเย็บโดยรอบหนึ่งเซนเหมือนกันแล้วนำมาประกบกันนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้ผ้าซับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ประกบเข้าไปแล้วก็เย็บโดยรอบเลยค่ะ เว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ แล้วก่อนที่เราจะกลับผ้าก็เช่นเคยนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยก็คือพับริมผ้าเข้าหาใยนะคะ แล้วค่อยกลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นข้างซ้ายขวาสองชิ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิ้นตัวกระเป๋านะคะ จุดกึ่งกลางของเรานะคะ ก็จะเป็นจุดที่เป็นรอยต่อผ้าตรงนี้เลยค่ะ และจุดกึ่งกลางของตัวนี้เราก็วัดไว้ด้วยนะคะ ก็ประกบให้ด้านถูกกับด้านถูกเขาชนกันแบบนี้นะคะ เราจะประกอบจากด้านในนะคะ ใช้ตัวหนีบนะคะ หนีบไว้ ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆจับมุมดีๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จับอีกข้างหนึ่งประกอบนะคะ เดี๋ยวเราจะดูทรงกันก่อนนะคะ ก็ให้จุดกึ่งกลางกับจุดกึ่งกลางเขาตรงกันนะคะ ทั้งชิ้นข้างและชิ้นตัวนะคะตัวหนีบตัวเล็กนี่จะดีหน่อยเพราะว่าปากมันสามารถอ้าได้กว้างนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลย แล้วก็หนีบแน่นด้วยนะคะ ตัวนี้แนะนำกันเลยนะคะ สำหรับตัวหนีบนะคะ ใช้สำหรับหนีบประกอบชิ้นงานแบบนี้ค่ะโอเค ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกกันนะคะ ค่ะ สำหรับด้ายในการสอยเราจะใช้ด้ายตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ายควิลนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเหนียวมากๆนะคะ เราสามารถนำมาประกอบชิ้นงานได้นะคะ เป็น Made in Korea นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ายควิลนะคะ เหนียวมากๆ ใช้ประกอบได้นะคะ ไม่ต้องใช้ประกบคู่สองเส้นนะคะ ใช้แค่เส้นเดียวได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสอยกันเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะเริ่มจากจุดกึ่งกลางนะคะ ไปทางซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ ก็จะสอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกนะคะ นี่นะคะ เราก็ จะสกิดผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกแบบนี้ค่ะ สอยรอบที่หนึ่งนะคะ เราจะสอยแบบพันริมนะคะ พันริมผ้า นี่ค่ะ สีแดงนะคะ แดง ผ้าชิ้นนอก นะคะ ตัวนี้จะเหนียวมากๆนะคะ ด้ายตัวนี้ เราจะสอยด้วยกันสองรอบนะคะ สอยรอบแรกก็จะเป็นผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกแล้ว เดี๋ยวสอยครั้งที่สองนะคะ จะเป็นซับในกับซับในนะคะ สอยไปขวาขวาก่อนหรือซ้ายก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาสอยซับในด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปสอยผ้าชิ้นนอกให้เสร็จก่อน ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะสอยซับในแล้วค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็สอยซับในกับซับในนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราสอย ชิ้นนอกกับชิ้นนอกเสร็จหมดแล้วนะคะ ซับในกับซับในก็จะสอยแบบ ซ่อนได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็สอยไปสักสี่ห้าฝีเข็มกันก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงทีเดียวนะคะ มันจะได้แน่น ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง ค่อยๆลูดแบบนี้ค่ะ มันก็จะแนบสนิทแบบนี้นะคะ ก็สอยไปจนรอบนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องเริ่มจากจุดกึ่งกลางก็ได้ค่ะ เริ่มจากมุมบนลงไปเลยก็ได้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สอยชิ้นซับในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับผ้าด้านถูกออกมาเลยค่ะ แล้วค่อยๆกลับนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหนานิดนึง ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะติดฝาหนังกันนะคะ ตัวนี้ก็ด้านที่ไม่มีช่องกระเป๋าก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ ช่องกระเป๋าตัวนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ ฝาหนังของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็วัดจุดกึ่งกลางไว้ แล้วก็วัดจุดกึ่งกลางของชิ้นตัวกระเป๋านะคะ ถ้าวัดจุดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บก็นำมาวางได้เลยค่ะ ตำแหน่งตัวนี้จะมีในแพทเทิร์นอยู่แล้วนะคะ เราก็วางไปเลย ตัวนี้เราวัดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วางให้จุดกึ่งกลางตรงกัน แล้วก็ขอบมันจะเสมอกันพอดีนะคะ แล้วก็จะใช้หมุดตัวนี้นะคะ ในการยึดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ มันเป็นหมุดตัวเดียวกับการยึดปากบิ๊กแบ็กนะคะ นี้เราก็จะใช้ประกอบปากกระเป๋า แล้วก็ใช้หมุดตัวนี้เลยค่ะ ก็เจาะนะคะ ก็พลิกมาด้านในแล้วก็ยึดด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยึดสัก สามสี่ จุดก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยพลิกมาด้านใน เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถใช้เข็มหมุดกลับให้อยู่ได้นะคะ เราก็ใช้หมุดตัวนี้เลยละค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะสอยกันนะคะ สอยก็สอยตามรูที่เรามีให้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับเข็มนะคะ เราจะใช้เป็นเข็มตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเข็มสำหรับสอยหนาได้สบายมากนะคะ ปากมันจะเป็นหัวแหลมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะคมนะคะ แล้วก็แหลมมากด้วย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอยกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้ด้ายเหนียวหน่อยนะคะ เป็นด้ายควิลนะคะ หรือว่าด้ายเย็บยีนก็ได้นะคะ แกนสีเหลืองนะคะ ใครมีด้ายควิลก็ใช้ด้ายควิลได้เลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากรูตรงขอบตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีรูอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เราจะสอยเป็นกากบาทนะคะ ก็จิ้มขึ้นมารูแรกก่อน ถ้าด้านในไม่อยากให้เห็นรูนะคะ ไม่อยากให้เห็นรอยเข็มนะคะ ก็สามารถกลับเข้าไปในรูเดิมนะคะ ที่เราออกมาเมื่อกี้ แล้วก็เบี่ยงปลายเข็มเอานะคะ เพื่อที่จะไปรูถัดไป นะคะ แล้วก็สอยเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ ด้านในมันก็จะไม่ค่อยเห็นรูได้เลยค่ะ แล้วก็รูถัดไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สอยแบบกากบาทนะคะ สอยไปเรื่อยๆจนครบทุกรูเลย ส่วนหมุดอันนี้นะคะ เวลาเราสอยไปถึงรูที่หมุดมันเสียบอยู่ เราก็สามารถดึงหมุดออก แล้วก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะสอยตัวดีด้านข้างนะคะ ก็มาร์กจุดตามแพทเทิร์นนะคะ ก็ใช้หมุดตัวนี้นะคะ ยึดไว้ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้ดูว่ามันลงมากี่เซนนะคะ สิบสองเซนพอดีนะคะ จากบนลงล่าง ขอบตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง เซนพอดีค่ะ ระยะห่างตัวนี้ก็ตามขนาดของปากตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็วัดลงมา สิบสอง เซน แล้วก็ใช้หมุดยึดนะคะ ยึดไว้ และจากนั้นก็สอยตามรูค่ะ สอยขึ้นลงตามรูนะคะ ให้ครบทุกรูเลย ค่ะ เราสอยเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถนำสายสะพายนะคะ มาเกี่ยวแบบนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะสะพายเป็น cross body นะคะ นะคะ ปากกว้างใช้งานง่ายนะคะ สำหรับใบนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าธนบัตรก็ได้นะคะ โทรศัพท์มือถือเครื่องสำอางใส่ได้สบายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นใบเล็กกระทัดรัดนะคะ ไม่เกะกะไม่เทอะทะนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ กระเป๋าวินเทจของเราด้านหลังก็จะมีช่องนะคะ สำหรับใส่ของลับนะคะ ตัวนี้เป็นช่องเล็กๆค่ะ หรือว่าถ้าไม่ใช้สายสะพายยาวก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ใช้แบบหิ้วแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ น่ารักเก๋ๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อยากได้วัสดุอุปกรณ์ตัวไหนสามารถทักไปได้ที่ Facebook Naradacrafts หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Naradacrafts ก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ